โอเค นะครับ ก็พอรู้จุดมั่งนะครับว่ายังไงนะ Hardpoint นี่ก็ไม่ได้เล่นยากอะไรนะครับ เพราะว่าเขาก็บอกจุดล่วงหน้าอยู่แล้วนะครับ ว่าเวลามันแบบนับถอยหลังเปลี่ยนจุดนะครับ ก็วิ่งไปตามปักหมุดได้เลย ก็ไม่ค่อย
It tastes good like soul food. Parked up outside in the old school.
กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกเพศทุกวัยทุกท่านกันด้วยละกันนะครับ ผมอิดนะฮะ ในวันนี้มาอยู่เกม Call of Duty Mobile กันอีกเช่นเคยนะครับ ในวันนี้นะครับทุกคนผมก็มีอะไรมาแนะนำนะครับ หลายๆคนเนี่ยอาจจะยังไม่รู้ว่าในตอนนี้เนี่ยร้านค้า C นะครับได้อัปเดตแล้วนะครับ จริงๆมันก็อัปเดตตั้งแต่ตอนอัปเดตซีซั่นเจ็ดแล้วนะครับ แต่ว่าสำหรับคนที่ยังไม่รู้นะครับ ตอนนี้เนี่ยมีปืน sniper เข้ามาขายแล้วนะครับ ก็เป็น snipe ที่หลายๆคนเนี่ยถูกใจแล้วก็รักอีกหนึ่งกระบอกเลยกับ แอล ดับเบิลยู สาม Thunder นะครับ กับ skin นี้เลยนะ ซึ่งฟรีแต่มีเงื่อนไขนะครับ ก็คือคุณต้องใช้ สองหมื่น เหรียญ C นะครับ ใครที่ยังไม่มีเหรียญ C เนี่ย หรือว่าเหรียญ C ยังไม่พอเนี่ย แนะนำว่าให้รีบเก็บนะครับผมก็ไม่รู้ว่าปืนนี้เนี่ยเขาจะเอาออกไปตอนไหนนะครับ แต่เท่าที่สังเกตมานะครับว่าปืนอื่นๆเนี่ย มันก็ยังอยู่นะครับ ก็ยังอยู่นานนะครับ แต่ว่ากันไว้ก่อนก็ซื้อไปเลยนะครับ ก็ใครที่เหมือนเดิมนะครับ ย้ำอีกทีว่าใครที่ยังไม่มีเหรียญ C หรือว่าเหรียญ C ไม่พอเนี่ย ก็ไปเก็บสะสมนะครับ ตามกิจกรรมต่างๆ ตาม Battle Pass อะไรประมาณนี้นะครับผม ก็ไม่ได้เยอะอะไรนะครับ สองหมื่น เหรียญ C เท่านั้นเองนะครับผม ในตาแรกนะครับผมก็ได้เป็น Search and Destroy กับด่านสวนสัตว์นะครับ อ่า ด่านสวนสัตว์นี่มันเพิ่งเข้ามาเป็น คือมันเข้ามานานแล้วนะครับ แต่ว่าในแรงค์เนี่ยเขาเพิ่งเอามาเข้านะครับ ก็ผมอาจจะยังไม่รู้มุมอะไรเยอะนะครับ เพราะว่ามันก็เพิ่งเข้ามาแล้วผมก็ไม่ค่อยได้เล่นด้วยนะเจ้าด่านนี้นะครับ เคยเล่นนะฮะ แต่หา timing ไม่ค่อยจะเจอสักเท่าไหร่นะครับ อุ๊ย ไม่เป็นไรครับ เอาใหม่ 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 ก็ด่านนี้เข้ามาครั้งแรกก็น่าจะซีซั่นที่แล้วมั้ง ถ้าจำไม่ผิด หรือว่าซีซั่นห้านะ ผมจำ ผมจำไม่ค่อยได้นะครับ ก็มุมมันเยอะ มัน มัน มันมุมเยอะอยู่แล้วนะ ด่านนี้ แต่ว่าหลายๆคนก็อาจจะยังไม่ชินกันนะ เพราะว่ามันก็ใหม่อยู่นะครับ แล้วก็ตอนที่เขายังไม่เอาด่านนี้เข้ามาในแรงค์เนี่ย ก็ไม่ค่อยมีใครเล่นกันด้วยนะฮะ ก็หัดหัดไว้ก็ได้นะครับ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยโหมดธรรมดานะครับ ที่ไม่ต้อง เอ่อ ที่ไม่ ที่ไม่ได้เป็นแรงค์อะนะครับ ก็มีด่านนี้อยู่แล้วนะ ไปศึกษาแล้วก็ไปเล่นกันได้นะครับ เล่นกับบอทก็ได้นะฮะ ได้เหมือนกัน นี่ตัวนี้มันดวงดีตลอดเลย กูยิงมันไม่โดนเนี่ย โอเค ค่อยๆเล่นนะครับ อุ้ย ตัวเดียวมันหายากจัด <laughs> ตัวเดียวยาก ตัวเดียวนี่แบบหายากนะครับ เพราะว่าเขาเหลือหนึ่งคนแล้วเขาต้องแอบแล้ว อุ๊ย นั่นไง สวย ทำดีวัยรุ่น พูดถึง skin มั่งดีไหม สกิน LW สาม อันนี้เนี่ยมันออกสีน้ำเงินฟ้าๆนะครับ เป็นธีมเหมือน เขาเรียกว่าอะไรอะ น้ำน้ำน้ำทะเลหน่อยอะนะ พวกมหาสมุทรทะเลอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ก็ scope ไม่ได้แตกต่างอะไรไปจาก skin ธรรมดา แต่สิ่งที่แตกต่างไปก็คือลายมันสวย เออ ลายมันสวยงามนะครับ โดนคอนทุกคลิปเลยเว้ย <laughs> ทั้งคอนทั้งแฟด เฮ้ย นี่แล้วเพื่อนไม่ช่วย มันน่าไหมเนี่ย มันน่าไหมเนี่ยเพื่อน
Flash out! Flash out!
โอ้ยปลาเยอะจัง โอ้ ถ้ากูโดนไอช็อตของเพื่อนไปสี่ สี่ สี่แฟดสี่คอนนี่กูหัวร้อน ปลาอะไรเยอะขนาดนั้นวะเนี่ยเพื่อน แต่รู้สึกว่าทีมเราก็เล่นโอเคนะครับ ดูกระจายกระจายแต้มกันอยู่นะครับ โอ้ วันนี้ดูคมเว้ย ไม่ได้อีกแล้วอะ timing ไอ้ตัวนี้มันตลอดเลยอะ ผมทำไม่ได้ <laughs> ไอ้ตัวนี้มันแบบโผล่มาเป้าเล็กนิดเดียวแล้วผมต้องเสียเวลาแบบซูมอะไรจริงๆอะนะครับ
Sniper down.
quick zoom นี่แทบไม่ได้เลยนะมุมนั้น ผมก็ไม่ได้แม่นอะไรขนาดนั้นนะครับ อุ๊ย เพื่อนโดนสแกน
Watch out! Flashbang!
อุ้ย อุ้ย โดน อุ้ย โดน อุ้ย เอาแล้วไง
Target down.
มึงจะไปรอดได้ไงเอาถามจริง <laughs> จะรอดได้ยังไง <laughs> รอดไม่ได้หรอก ปาไปซะสี่ สี่ลูก พาไปลูกหนึ่งก็สามลูก โอ้โห แค่ลูกเดียวก็จะตายแล้ว นี่ปาไปตั้งสามลูก จิตใจทำด้วยอะไรวะเนี่ยเพื่อน ใจเย็น อยากได้อีกปืนนึงอะ เอาปืนนี้ก็ได้ ทำไมมันหยิบปืนไม่ได้ก็ไม่รู้นะครับ มันไม่ขึ้นให้หยิบอะ มันขึ้นแค่กระบอกเดียวอะ อยากได้ ยู เอส ไนน์ อะ ปืน วี ไอ พี ผมไม่ได้โหลด skin มาเล่นอะ เศร้าเลย จังหวะไม่ค่อยดีว่ะทุกคน โอ้เรียบร้อยเลย ตอนนี้เขาชนะไปนะครับ โทษทีว่ะพอดี <laughs> รีบไปหน่อยอะเพื่อนขอโทษ เราอาจจะแบบว่าวิ่งออกไปควิกซูมแบบเฟี้ยวๆ โดน เอ็ม จี สอยอะดิ ไม่เป็นไร พลาดนิดพลาดหน่อยไม่เป็นไร
Destroy the objective. Bomb acquired.
นั่นไง เหมือนเดิม เป๊ะเลย เฮ้ย โอ้โห ตานี้เราไม่ได้เล่น โอ้ลุงงี้รอดีกว่าทุกคน รอให้เพื่อนปาอย่างดี โอ้โห เราไปติดรีบอีกแล้วไง เวรกรรม เฮ้ย เพื่อนเห็นไหมน่ะ ผมเพื่อนเห็นนะครับ เพื่อนแค่เดินอ้อม เอ้ย ไม่ตาย เฮ้ย โอ้โห เรียบร้อย หลังอีกตัวหนึ่ง โอ้โห จบเลยอย่างนี้ สามหนึ่ง เพื่อนเล่น เอ็ม จี สี่สิบสอง ยังไงล่ะครับทีนี้ โอ้โห ยิงไม่โดน โอ้โห ซ้ายมาอีก จบเลย อย่างนี้จบเลย เริ่มแล้วนะ รู้สึกว่ามันเริ่มมีกลิ่นอะไรบางอย่าง <laughs> มีกลิ่นตุตุ หมายถึงตดใช่ไหม ไม่แน่ ไป A เพื่อน ไป B ไม่ได้ก็ต้องไป A แหละครับ A นี่ อันนี้ส่วนตัวนะครับที่ผมเล่นในด่านนี้นะ คือใน B เนี่ยเขาวางกันนะครับ แต่ว่า A เนี่ยผมนานๆทีจะเห็นคนวางนะสำหรับใน A นะ ก็ไม่รู้ว่าทำไมถึงไม่ค่อยมีคนวางนะครับ อาจจะเป็นเพราะว่ามุมมันมุมแอบมันน้อยหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะครับ อาจจะเป็นงั้นเอ้ย โอ้ยซ้ายมาทำไมตอนนี้วะเนี่ย เฮ้ย โอ้ย กูจะยิงไอ้ตัวหน้า <laughs> มึงมาขวา โอ้ จบเลย โดนแซงซะงั้น ตายแล้ว นี่เรา <laughs> เราไม่ได้เล่นมากี่ตาแล้วเนี่ย
Lost that round, but it's not over yet.
โอ้โห
Ready up.
เวรแล้ว ขอชนะได้ไหมเพื่อน
Objective. Bomb acquired.
ขอชนะได้ไหมอ่ะ ไม่อยากแพ้ เฮ้ย นี่มีเห็นเห็นแวบๆ ข้างบน ไอ้ตรงมุมนี้มันยากมากเลยนะทุกคน มันโผล่มาแค่หัวนะครับ และเขาสามารถที่จะยิงเราได้ง่ายกว่านะครับ คือเขาเห็นเราทั้งตัว แต่เราเห็นเขาแค่หัวนะ ยากสัตว์ <laughs> โคตรยากอ่ะ ตายยัง อ้าว จบแล้ว
Nice work.
โอ้ ไม่ได้สักตัว ผมนี่คิวใครไม่ได้มาสองสามตาแล้วเนี่ย โอเคครับ ตาตัดสินนะครับตอนนี้
They have the bomb.
ใครจะแพ้ใครชนะก็ขึ้นอยู่ตานี้แหละครับ และผมมั่นใจว่าต่างคนต่างแคมป์แน่ ถ้า สี่สี่ เนี่ย ส่วนใหญ่เขาจะแคมป์กันนะครับ ไปแล้วหนึ่งไงเพื่อน ไปแล้วสองไงเพื่อน
The enemy has the bomb.
ชิบหายแล้ว
It's all up to you now. Finish the mission.
เอ้ย ติดนิดนึง ผมกดเดินไม่ติดเมื่อกี้
The bomb has been planted.
วางบีซะด้วย เฮ้ย โดนระเบิดนะ สวัสดีครับ เฮ้ย กูยิงศพเวละเฮ้ย ชิบหายแล้ว ไม่ได้ว่ะ มันยากเกินไปอะครับด่านเนี้ย <laughs> โอ้ จบเลย เดี๋ยวเราไปลุยในตาต่อไปกันเลยดีกว่านะครับเพื่อนๆ เพราะว่าตานี้แพ้นะครับ หวังว่าตาต่อไปจะชนะนะครับ ไปดูตาต่อในเกมที่สองนะครับ เราได้มาเป็น Hard Point นะครับ กับด่านสวนสัตว์กันอีกเช่นเคยนะครับ ซึ่งอันนี้เป็นครั้งแรกเลยที่เจอด่านสวนสัตว์นะครับใน Hard Point แต่ก็โอเคนะครับ ก็มันมีมันมีเป็นวันอะคือเขาเรียกว่าอะไร Hard Point ด่านสวนสัตว์แบบ
Hard point identified.
เปอร์เซ็นต์หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ก็ผมก็กดมานะครับ ก็ถือว่าโอเค ได้ด่านใหม่ๆนะครับ ผมเบื่อแล้วนะ ด่านแบบเดิมๆ ด่านเก่าๆอะไรเงี้ย อยากได้ด่านใหม่ๆนะครับ ก็เลย ตัดสินใจว่ากดแบบด่านสวนสัตว์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ดีกว่านะครับ แต่ว่าโหมดนี้เนี่ยมันมาแค่วันเดียวเท่านั้นนะครับ ด่านนี้มาแค่วันเดียว ถ้าอยากได้อีกก็ต้องสุ่มนะครับ ต้องสุ่มด่านเอาแล้วนะ ตอนนี้ก็น่าจะไม่มีแล้วแหละ เพราะว่าผมดองคลิปเอาไว้ <laughs> บอกไปเลยนะว่าดองคลิปเอาไว้ ตอนนี้ก็ไม่มีแล้วนะ ตอนนี้นกร้องโคตรดัง ถ้าได้ยินเสียงแบบว่าพวกนกพวกลมอะไรเงี้ยก็ต้องขออภัยด้วยแล้วกันนะ เฮ้ย ไม่โดนได้ไงวะน่ะ หลังเข้าอย่างบ่อย ตอนนี้เดือดมากนะครับ แค่เปิดแบบว่าเปิดต้นเกมมาก็เดือดแล้วนะฮะ ด่านนี้มุมมันเยอะก็จริงนะครับ แต่ว่ามันแคบนะ มันเป็นด่านแคบที่มีมุมเยอะ เอาง่ายๆนะครับ มุมมันหลากหลายนะฮะ ผมเองก็ยังไม่ชินหรอกนะครับ ก็พอรู้จุดมั่งนะครับว่ายังไงนะ Hardpoint นี่ก็ไม่ได้เล่นยากอะไรนะครับ เพราะว่าเขาก็บอกจุดล่วงหน้าอยู่แล้วนะครับ ว่าเวลามันแบบนับถอยหลังเปลี่ยนจุดนะครับ ก็วิ่งไปตามปักหมุดได้เลย ก็ไม่ค่อยยากเท่าไหร่ แล้วผมก็อาจจะยิงไม่ค่อยตรงนะครับ ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่า Hardpoint อะนะ และอีกอย่างหนึ่งเนี่ย อันนี้ผมพลาดเองนะครับ ก็คือพวก perk อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ score streak เนี่ย ผมเอาเซตเดียวกับ Search and Destroy มานะครับ ก็ลืมเปลี่ยนนะครับ ขออภัย ผมคัดลอกเอาไว้นะครับ แล้วลืมเปลี่ยน ผมกะว่าจะคัดลอกแต่ปืนไง แต่ว่าลืมเปลี่ยน score streak กับ perk มานะครับ ก็ยังเป็นวาง bomb อยู่เหมือนเดิม แต่ก็ไม่เป็นไร ได้อยู่นะครับ แล้วก็ผมก็เป็นหวัดด้วย <laughs> โอ้เป็นเยอะเหลือเกินเดียกูเนี่ย แต่ไม่เป็นไร เรายังถ่ายคลิปให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับ บอกเลย ดักตรงนี้หลอมๆ ไม่มีทางเข้ามาได้ แน่นอน ถ้าเข้ามามันต้องตายอย่างแน่นอน เฮ้ย โอ้เมื่อกี้หลอน <laughs> นึกว่าศัตรูแท้ๆเพื่อน ตีไงเอ้ย โอ้โหไม่โดน แล้วเพื่อนข้างหลังกูหายไปไหนเนี่ย โอ้โห แต่ได้อยู่นะครับ ถือว่าโอเคอยู่นะครับ แต้มยังไม่ได้ ห่างกันเยอะ เฮ้ย โอ้ยหลังเข้า ลุงนี้ดักตรงนี้ดีกว่า ผมไม่รู้มุมเกิดว่ะ ขอโทษที นะครับ ด่านนี้ยังไม่รู้นะครับ ยังไม่รู้ว่าเขาเกิดไหนกันนะครับ โอ้โห โคตรเดือด ซ้ายกูนี่เต็มเลย เอาซะไม่กล้าโผล่เลยเนี่ย โผล่ไปกูจะตายไปเนี่ย หน้าปาก โอ้โห หน้าทาง hardpoint เนี่ยโคตรเยอะเลยอะ ตรงหน้าจุดนะครับ โอ้โห ulti โอ้ตานี้กูจะแพ้อีกแล้วเนี่ย โอ้โห เซตที่กันอีก ป้อมปืนมาอีก ของเล่นเขาเยอะเหลือเกิน เราโดนปิด ยู เอ วี ด้วยนะครับ โอ้โห ใจเย็นดิ โอ้ กูจะตาย เดี๋ยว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  มันอยู่ในจุดนะครับ มันคงไม่เกิดข้างหลังเราใช่ไหม เพราะว่าเพื่อนเรายังเกิดข้างหลังเราอยู่นะครับ มันคงไม่เกิดมั่วใช่ไหม ถ้าไม่เกิดมั่วก็เกิดแต่ข้างหน้า จะได้ยิง จะได้ยิงแบบชิวๆ เสียวหลังชิบหาย <laughs> Hardpoint เนี่ยเขาชอบแบบสับเกิดแบบไม่รู้ตัวนะครับ อยู่ดีก็สับอะไรเงี้ย แบบเพื่อเราบุกไปฝั่งเขานะครับ แล้วเขาก็มาเกิดฝั่งเราแทนอะไรเงี้ยนะครับ ซึ่งมันเป็นอะไรที่น่ากลัวมากเลยนะฮะ ไอการสับเกิดเนี่ย โอ้โห ของเล่นเขามาแบบเยอะมาก เอ้ย นี่ไง อุ๊ย นี่ไง อีกรอบนึง ยิงไม่ค่อยจะโดน ส่วน score streak เราก็ ยู เอ วี Shock อาร์ ซี แล้วก็ Killer Drone <laughs> ไม่มีอะไรเลย <laughs> โคตรไก่ score streak เราไม่ได้เตรียมมานะครับ ไอ้พอที่ใช้ได้ก็ ยู เอ วี Killer Drone นี่แหละ ยังพอโอเคนะครับ แต่ Shock อาร์ ซี นี่แทบไม่มีผลนะ โอ้โห ulti กูไม่นะ โอ้ ชิบหายแล้ว เวรกรรม โอ้โห ป้อมปืนอีกแล้ว ทำไมเขากดป้อมปืนกันได้ง่ายๆจังอะ
Point contested. Hardpoint lost. Lost the
โอ้ถ้ายึดไม่ได้นี่เราแพ้ครับ แต่อย่างน้อยก็ขอฆ่าแบบเยอะๆสักสักหน่อยได้ไหม ขอแบบ
Hardpoint locked down.
คิวเยอะๆอะไรเงี้ยได้ไหม ไม่ต้องที่หนึ่งหรอกกูขอคิวเยอะๆก็พอแล้ว
U A V online. Capture the objective.
เฮ้ย
U A V recon ready for deployment. Hostiles have captured the hardpoint.
โอ้ฝั่งเขายึดกันเก่งเนาะ
Bring it up, squad. Friendly airstrike incoming.
เฮ้ย โอ้ไม่โดน สโมกหนาเตอร์เห็นเห็นเห็นแค่หลอดเลือดอะไม่เห็นตัว เพื่อนยึดจุดกันหน่อย ได้โปรดละ please ขอร้อง ขึ้นไปยึดสักหนึ่งวิได้ไหม เออ สวยเพื่อน อย่างนั้นแหละ อย่างนั้นแหละเพื่อน อย่าให้มันเข้าเพื่อน นายต้องทำได้ เรารู้นายทำได้เอ้ย ขึ้นไปแล้ว
U A V online.
จะเปลี่ยนจุดแล้วเพื่อน ไปจุดต่อไปเลยเพื่อน
Hardpoint contested.
โอเคครับ ตอนนี้เรายึดได้ เรายังยึดได้เรื่อยๆนะครับ เปลี่ยนจุดแล้วนะฮะ
Capture, the objective.
เปลี่ยนจุดแล้วเพื่อน ยึด ยึดเลยเพื่อน เดี๋ยวเราเอามันเองเพื่อน โอ้โหหลังเข้าอีกแล้ว
Hardpoint locked down.
ได้ใช่ไหมเพื่อน เอานะ ได้นะ
Hardpoint contested.
อย่าให้มันยึดเพื่อน มันต้องงั้นแหละ โอ้โอ้หนึ่งแต้ม แค่หนึ่งแต้ม สุดยอดไปเลย ในตานี้นะครับ เราก็ได้ที่โหล่ไปนะครับ แต่ว่าก็คิวเยอะอยู่นะครับ คิวไป สามสิบ ตัวเลยนะครับ ที่โหล่แหละไม่แปลก เพราะว่า perk ผมไม่ได้เอาเพิ่มคะแนนมานะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ อย่าลืมกด Subscribe ด้วยแล้วกันนะ เพื่อเป็นกำลังใจแก่ผมด้วยนะครับ See you again.